บ้าน‘แก้ว อภิรดีเข้าใจภรรยาดียังดูแลอดีตสามีแม้หย่ากัน ความผูกพันเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงไปเพียงสถานะสำหรับแก้ว อภิรดี ที่ได้เปิดใจกับ2พิธีกรรายการต้มยำอมรินทร์ว่ายังคงดูแลอดีตสามีออสโอภาสที่ป่วยเป็นโรครักษาไม่หายเหมือนเดิม แถมยิ่งในช่วงวิกฤตการโควิดนี้ยังทำให้ได้เจอคุณออสมากขึ้นด้วย พี่ออสโอภาสกับลูกได้เจอกันบ้างไหม แก้ว ตั้งแต่โควิดทำให้ครอบครัวเราได้มีโอกาสได้เจอกันเยอะขึ้น เพราะว่าพี่เขาก็ห่วงลูก ลูกเขาก็ห่วงพ่อ เพราะว่าพ่อเขาก็มีภูมิที่ไม่ดี เพราะเขาก็เป็นหนึ่งใน200โรคที่รักษาไม่หาย เป็นโรคที่ข้อต่อเขาติดกันนะคะ แบบเราขยับมือได้ไปมาใช่ไหม แต่เขาขยับไม่ได้ เวลาหันเขาต้องหันทั้งลำตัว มันเกิดจากอะไร แก้ว มันคล้ายๆโรคภูมิมีปัญหาค่ะ เรียกว่าภูมิแพ้ตัวเอง แต่ของพี่ออสเป็นภูมิแพ้ที่ข้อต่อ มันเหมือนกระดูกที่เชื่อมต่อกัน วันดีคืนดีมือเขาก็จะบวมขึ้นมา ใส่เสื้อก็จะยากขึ้น เขาก็กายภาพบำบัดบ่อยๆ ลูกก็เป็นห่วง คำว่าแฟนเก่าของแก้วคือยิ่งกว่าเพื่อนอีก เพราะเขารู้จักรู้ใจเรามายาวนาน มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่ดูแลอดีตสามีเท่านั้น แต่แก้ว อภิรดียังดูแลตัวเองอย่างดี เรียกว่าสวยไม่ส่าง เธอคือสาว 2,000 ปีตัวจริงมากๆ เพราะกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถึงแม้อายุจะอยู่ในวัยเลข 5 แล้ว หน้าตาก็ยังสวยเป๊ะดูเหมือนสมัยเข้าวงการมาใหม่ๆ งานนี้เจ้าตัวก็ได้มาเผยเคล็ดลับที่ไม่รับแบบไม่มีกักด้วยว่า อีกทั้งก่อนหน้านี้แม้จะเลิกรากันไปนานแล้วแต่มิตรภาพของความเป็นเพื่อน และเป็นพ่อแม่ของลูกทั้ง3คนยังเหมือนเดิมสำหรับแก้ว อภิรดี ภวภูตานนท์กับออสโอภาสทศพรอดีตสามี ไม่นานมานี้แก้ว อภิรดีพร้อมด้วยลูกๆทั้ง3คนคือบูม ปะพล แบงค์ ภัสกร และเบล เลรานี ได้พาพ่อออสโอภาสไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัว ซึ่งปัจจุบันออสได้ป่วยด้วยโรคข้อต่ออักเสบรักษาไม่หาย แต่ลูกๆทั้ง3คนก็ดูแลพ่อออสอย่างดี พานั่งรถเข็นไปเที่ยวในที่ต่างๆทั่วเวียดนาม ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากทีเดียว โดยแก้ว อภิรดีได้เผยภาพและคลิปความน่ารัก ความอบอุ่น ให้แฟนๆได้เห็นกันผ่านอินสตาแกรม